มันมีทฤษฎีหนังเรื่อง avatar อยู่อันหนึ่งครับ ซึ่งผมว่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยหัวหมุนไปเลยก็ได้ เพราะว่าตามที่ดาน่าฟอร์ professor วิชาภาษาอังกฤษที่มหาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสเนี่ยได้วิเคราะห์ไว้ครับว่าหนังเรื่อง avatar ทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ความฝันของซัลลี่ก็ได้ เหตุผลแรกเลยนะครับ ก็คงจะมาจากข้อสังเกตที่ว่าหนังนั้นมีฉาก cut to black หรือว่าตัดไปเป็นจอดำอยู่ทั้งหมด 2 ครั้งครับ ทีนี้เนี่ยฟอร์ก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมาครับว่าไอ้ก้อนตรงกลางทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ความฝันของซัลลี่ก็ได้ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตในช่วงสั้นๆ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงความฝันในซีนเปิดเนี่ย เราก็จะมาเจอกับ monologue อันนี้ครับ
I started having these dreams of flying. You always have to wake up.
หลังจากจบประโยคนี้เราก็จะเปิดมาพบกับซัลลี่ที่ตื่นขึ้นมาใน cryo และเราก็จะสังเกตเห็นตรงนี้ได้ครับว่ามันมีหยดน้ำเนี่ยลอยอยู่เสมือนกับน้ำตาของซัลลี่ แต่ฟอร์ก็บอกครับว่าตรงนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เพราะใน cryo นั้นซัลลี่ไม่สามารถที่จะฝันได้ เพราะฉะนั้นแล้ว